สนับสนุนโดย King Power โรงพยาบาลบางมด กระเป๋าเดินทางคาจิโอนี่
จุกรู
ค่ะ
ตอนแรกมาก็ดูธรรมดามาก เป็นผู้หญิงที่ร่างเล็กๆ ผิวคล้ำ ไม่เคยมีประสบการณ์ถ่ายแบบหรือเดินแบบ
ใช่ค่ะ
แต่พัฒนานะ พี่เห็นความพัฒนาของน้อง
ขอบคุณค่ะ
พี่ก็ไม่แน่ใจว่าการพัฒนาของน้องเนี่ยมันพัฒนาเร็วพอที่จะไปต่อหรือเปล่าเจสซี่ วันแรกที่ mentor สามคนเห็นน้อง ทุกคนอยากได้น้องมาก สวยและมีความมั่นใจ แต่มีความมั่นใจมากเกินไป จนคนในทีมของน้องเนี่ยไม่สามารถที่จะตามน้องได้พี่จะ give you a life lesson แล้วกันนะคะ พี่เคยบอกน้องไปแล้ว น้องเนี่ยมันมันเยอะไปหมด ทุกอย่างมันเยอะเกินไปอะ over acting over walking over posing ทุกอย่างมันเยอะเกินไปหมด บอกน้องต้องโทนดาวมาหน่อย บางครั้งเนี่ย การที่จะมีความมั่นใจเยอะขนาดนี้มันจะทำให้เราเนี่ยดูไม่ดี ดูไม่งาม จะทำให้เราแพ้ ครั้งนี้ พี่เสียใจด้วยค่ะ เจสซี่ น้องไม่ใช่ The Face
ก็เสียใจทุกคนก็มาที่นี่ก็อยากจะมาเป็น The Face ก็พยายามเปลี่ยนแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่ายังเปลี่ยนพอเท่าที่พี่เกดเห็นได้หรือเปล่า แต่ถ้าพี่เกดบอกว่า energy เยอะไปไม่ได้เป็น The Face ก็ยอมรับค่ะ เจสซี่ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนเลย หนูมาได้ขนาดนี้หนูก็โอเคแล้วค่ะ เจสซี่ก็เชื่อว่าพี่กวางเป็น The Face ได้ค่ะ
น่าสงสารจังเลยอะคริส แต่ก็ไม่เป็นไรนะ คริสจะได้โฟกัสแค่เด็กคนเดียวมากขึ้นนะคะ ทำเต็มที่ค่ะ
พี่เกดเลือกเจสซี่ออกในใจก็ <laughs> สมควรออกแล้วแหละ <laughs> จะได้หมดคู่แข่ง
หนูไปเลยได้ไหมคะ
พี่เกดคะขอบคุณมากค่ะ
ไม่ต้องขอบคุณพี่หรอก
พี่เกดเก่งมากเลยค่ะ ขอบคุณมาก
บีขอบคุณพี่ ใช่สิ พี่ทำในสิ่งที่บีไม่กล้าทำ
ไม่ใช่ว่าบีไม่กล้าทำค่ะพี่เกด บีพูดจากหลักความจริง ตอนน้ำหวานน่ะบีอาจจะเห็นว่ามันเป็นเกมจริงๆ ซึ่งมันผิดที่คริสหรือเปล่า แต่ว่ามันจะจบแล้วไง บีเห็นพัฒนาการของกวางจริง บีก็ต้องให้ถูกปะ
ไป
การคัดออกของพี่เกดคือก็เป็นเกมอย่างที่เขาโวไว้ตั้งแต่ episode ที่แล้วว่า เดี๋ยวพี่จะเล่นเกมให้บีดู พี่เนี่ยเล่นเกมเก่งที่สุด ใช่ค่ะ ไม่ว่าคุณจะส่งใครไปก็ก็น่าจะเก่งกว่า TeamBee ทั้งสามคนอะ
ถ้าบีเป็นพี่เกดบีก็จะให้จุกกู้กลับมา เพราะบีรู้สึกว่าจุกกู้มาจากศูนย์จริงๆ สวยโดดเด่นเท่าเจสซี่ไหม ไม่ แต่จุกกู้ไปได้ไกลกว่าเจสซี่นะ
ที่เก็บจุกู้ไว้เนี่ย ก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะได้เป็น The Face หรอก
ยกตำแหน่งคนที่เล่นเกมที่เก่งที่สุดใน The Face Thailand ให้เลยค่ะ เป็นนางพญามารมาก
You're welcome ค่ะ บี
เอาเป็นว่าแคมเปญหน้าดูดีกว่าว่าใครจะชนะ
ก็จะได้สนุกอะนะ สาม สาม หนึ่ง
ก็ถ้ากวางชนะ ก็ตบหน้าที่เหลืออีกหกคนเลยนะคะ
ไม่ The Face Season สอง ต้องเป็น TeamLukkade ที่ได้เท่านั้นค่ะ
อย่าแพ้เด็ดขาด เพราะถ้าแพ้ โดนกระทืบเลยอะ
แฟนคลับคริสล่ะคะ กลัวไหม ไม่กลัวค่ะ อยากจะพูด อยากจะติ อยากจะชม เข้าไปที่เพจ The Face Thailand ค่ะ
ห้า สี่ สาม สอง action
กวาง concentrate เรียนแบบกวางต้อง strong กว่านี้
มันยากตรงที่ว่ามันคือแคมเปญสุดท้าย
มันไม่ได้คัดเด็กออกอะ มันคัดเด็กเข้าอะ มะปรางไม่อยากพูดถึงเลย
สติ มีสติค่ะ
Make it go.
อย่าขมวดคิ้ว
อยากเอาไม้ทุบหัวตัวเองอะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แคร์กำลังถ่ายภาพประกอบ Summer Trick ตอนล่าสุดอยู่ เพื่อนๆ วันนี้ค่ะแคร์จะมารีวิวซาลาเปาให้ดูนะคะ อร่อยสุดๆเลย ฟินมากแคร์ให้ไปเลยค่ะห้ากะโหลก